สุดด่า
มากินข้าวแลงพี่น้องกินข้าวแลง นี่ครับ มาเบิ่งแนวกินครับ ยำหอยดอง ทอดปลาหมึก ส้มตำขาดบ่ได้ครับ
ไปทางพวกคุณ
ทอดไข่น้ำพริกกะปิ นี่ครับ กินกันหลายๆคนครับ มาเด้อ <laughs> มากินนำกันครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ หาแนวอยากแนวกินสู่กันกินคือเก่าครับ ไอ้สอนเราเสียสละให้พี่ให้น้อง ว่าถ้วยจานบ่พอเราก็เลยเอาจานนี้แทน
อย่าใช้คำว่าเสียสละเลย
<laughs> คันสิเอาแง่วันนี้คือบอกทั้งหมอรถพี่
แนมมากิน
<laughs> เอาอันนี้แหละบ่
แม่น
อืมกินบ่หลายดอกก็ดิ
กินบ่หลายดอก
อืม
ขนมนี่นิ้ว
กินจานเดียวนึงก็ดิ
จานเดียวนึง
มามาพี่น้อง
นม เราจะมากินไหม
อันนี้ครับท่านนี้ตำบักตำบักหุ่งครับ
กินด้วยกันสิ
ยิงเหรอ ดังแล้วแยกวง
เอ๋อ หน่อไม้ไปไหนอะยายนก
เดี๋ยวมาอยู่ในหม้อ มาสิ
ใช่บ่วัน
อร่อย อร่อยกับพ่อขึ้นบ้านที่ล่ะ อ่ะนั่งเบ้น
อ่านั่ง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 
ก่อนมาจาก
มาจากพระยืน เออถ้ากระยืนรถน้อง
ยืนรวดก็ได้ยืนน่ะ
เออ
เก็บว่า
เอาแซ่บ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 
พออ่อนๆเนี่ยครับบ่แก่เด้
แมนอ่อน
มันบ่
แม่ครับแม่ผมว่า
เอือ
นี่
เรา
แกงเห็ดเพาะ
เรียกถ้าหัวนอนมาเห็นใช่ไหม
แกงเห็ดเพาะมาจาก
เอาเอามาละหองมาทางนี้มา
ชัยภูมิครับ
บ่แก่ล่ะคุณเอามาทางไหน
ฮะ
มักแล้ว
อ๋อหมักละฮอง
บ่ได้แก่ครับเรามีตัวเดียวบ่
จ้ะ
หม้อตักเอา
แก่ครับเพิ่นเพิ่นเอามาทางไหน
นี่เด้
ขี่รถมาครับ
ไป
กินกวนได้ฮะ
ชอบน้ำเด็ด
อืมแซ่บกว่าแกให้ผัว
แซ่บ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 
มาหน่อยไป
แซ่บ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 
เอามาเลยมาผม
เรียบร้อย พี่น้อง เกลี้ยง
อืมเบ็ดหาดาวไป
เกลี้ยงครับ แซ่บคัก อิ่มหนำสำราญ
เป่าปาก
เอา
โอ้ยยายสิไปเองดอก นี่มาถ้าลูกเกดมา